สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยมังลา นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ก็ได้รับหน้าที่นะครับให้ดูแลงานเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์นะครับ งานประชาสัมพันธ์เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ การเขียนข่าวนะครับ ใครทำที่ไหนนะครับ อะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็มีผลเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาเรียบเรียงนะครับ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับทราบข่าวเราทำงานในแต่ละวันเนี้ยนะครับ แต่ว่าเราขาดการประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับ เขาก็จะไม่รับรู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่รับงานก็ค่อนข้างที่จะทำการบ้านนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารนะครับ สร้างภาพลักษณ์องค์กรให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ เป็นที่น่าเชื่อถือศรัทธาของพี่น้องประชาชนครับ ก็มีโอกาสนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ได้เข้าอบรมนะครับ การส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรนะครับ ก็จะมีหลักสูตรการจัดทำวิดีทัศน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพตนเองนะครับ โดยการสนับสนุนของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งก็ได้นำความรู้นะครับ มาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับสำหรับผลงานเด่นนะครับที่ มีความภาคภูมิใจนะครับ ก็มีหลายๆผลงานนะครับ เพราะว่าทุกผลงานนี้ผมค่อนข้างที่จะตั้งใจทำเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อภาพลักษณ์องค์กร แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ โดยหลายๆคลิปนะครับ ก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการประกวดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ คลิปวิดีโอ โครงการสตรีปันรักปลูกผักปลอดภัยนะครับ ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ โครงการประกวดนะครับ กองทุนหมู่บ้านดีเด่นนะครับ ได้รองชนะเลิศนะครับ แล้วก็โครงการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ดีเด่นนะครับ ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น คลิปนำเสนอนะครับ ตนเองสู่ ประกวดนะครับ รางวัลพัฒนากรขวัญใจชุมชนนะครับ อันนี้ก็ได้รับรางวัลนะครับ คลิปล่าสุดที่ ภูมิใจมากๆนะครับ ก็เป็นคลิปการ สอนนะครับ การ จัดเก็บข้อมูลจปฐบน แอปพลิเคชันนะครับ บนโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเกิดจากโจทย์ยากนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปอบรมพี่น้องประชาชนได้ด้วยสถานการณ์โรคระบาดนะครับ ก็เลยได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะสอนนะครับ พี่น้องชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ในการจัดเก็บข้อมูลจปฐนะครับ เป็นการขับเคลื่อนงานนะครับ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ปรากฏว่าคลิปนี้นะครับก็มีการแชร์ออกไปนะครับ ทั่วประเทศนะครับ จนกระทั่ง ระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ มียอดคนดูถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับ หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับ นอกจากนั้นก็ ส่งผลในด้านงานก็คือ ผลการจัดเก็บจปทของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าพอใจนะครับ แล้วก็ภาพรวมของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ถือว่า น่าพอใจเช่นกันนะครับ เพราะว่าหลายๆอำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ มีการแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อที่นำไปใช้งานก็อยากขอขอบคุณนะครับ พี่น้องพัฒนากรทุกท่านนะครับ พี่น้องอาสาสมัครทุกคนนะครับ ที่เห็นความสำคัญของคลิปนี้นะครับ ว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ แชร์กันไปนะครับ ก็ เกิดความภาคภูมิใจมากๆนะครับ ที่ได้ขับเคลื่อนงานนะครับ เกิดความภาคภูมิใจที่สุดครับผม